นี่แหละครับที่เรามาตามดู ร่องรอยกระสุนนะครับ จากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มันมีประวัตินะครับ แห่งสงคราม นะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมเห็นรูไหมนี่ รูเลย รูจากกระสุนนะครับเครื่องบินรบนะครับที่ยิงเข้ามานะครับ เหล็กโคตรหนาครับทะลุเอาง่าย แรงไม่แรงไม่รู้ครับแต่ทะลุอะฮะ สำหรับ สะพานดำสะพานดำที่สองนะครับที่อยู่บ้านสังขยอมเนี่ย ผมจะไปทางที่มันไม่ใช่ทางนะครับมันจะเป็นทางลูกรังนะครับทางดิน นะครับ นี่เลยผมเลยเอา ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาไงวันนี้ นี่ฮะเราจะไปตามเส้นนี้เลยฮะ เนี่ยปกติผมไปทางนู้นครับที่เป็นตรงโน้น เนี่ย <laughs> ทางสายลูกรังนะครับ นี่แหละเราจะมาที่สะพานนี้กันแหละแล้วเราสามารถเดินสำรวจได้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้ติดป้ายห้ามไว้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะ โอ้ผมเห็นรอยกระสุนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูนะฮะ ความงามของสะพาน ข้ามลำน้ำ อันนี้เป็นร้านกาแฟเนี่ย ผมแวะนี่ไหม อ้าววันนี้ปิดนะครับโอ้เสียดาย น่าเสียดายซะเหลือเกินอันนี้อะไร นี่ร้านกาแฟอะไรเนี่ย นี่ร้านกาแฟเหรอ ปิดอีกแล้ว ทำไมผมมามันปิดหมดวันนี้ฮะ วันนี้โชคไม่ดีเลยผมจะกินกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับสงสัยผมจะต้องข้ามจากนี้นะครับไปกินที่ร้านเดิมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ร้านกาแฟเนี่ยข้ามไปฝั่งกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปตามหาประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับกับเส้นทางรถไฟนะครับ จุดยุทธศาสตร์สะพานต่างๆนะครับในจังหวัดลำพูนนี่แหละฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะเราก็จะเดินทางด้วย ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมก็ได้เติมน้ำมันนะครับเช็คลมยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับการตามหาร่องรอยประวัติศาสตร์ของ สะพานรถไฟลำพูนนะครับเชื่อมโยงกับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราถึงที่ สถานีรถไฟลำพูนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไง อ่ะ สถานีรถไฟลำพูนเดี๋ยวเราเข้าไปดูประวัติกันนะฮะ ความสวยงามก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ย จำหน่ายตั๋ว ว้าว ผมจะเริ่มสืบประวัติตั้งแต่ตรงนี้นะครับว่าตรงเนี้ย คือสถานี หลักของลำพูนแล้วนะครับ แล้วผมก็จะไล่ย้อนขึ้นไปนะครับ จากสถานีรถไฟลำพูนแล้วก็ย้อนไปที่สะพานเหล็กนะครับ อีกสองสะพานนะครับ ลำพูน หนองหล่มป่าเศร้า อันนี้ไปหนองหล่มเหรออันนี้ไปป่าเศร้า อีกฝั่งหนึ่งที่ผมเดินผ่านมาก็เป็น ไปหนองหล่มนะครับ สำหรับการเยี่ยมชมสถานีรถไฟลำพูนนะครับผมก็นึกว่าเขาจะมี ข้อมูลหรือว่ามีประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟ จาก ลำพูนนะครับ จาก สะพานต่างๆนะครับผมก็มาดูก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยนะครับผมจะเดินทาง ต่อไปอีกนะครับเพื่อจะไปหา ข้อมูล อะไรให้มันได้บ้างนะครับ ที่มันนอกเหนือจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เอาละครับเรามาถึงแล้วนะครับสำหรับ สะพาน ดำจุดแรกนะครับที่ผมจะมาดูร่องรอยประวัติศาสตร์นะครับ ในสมัยสงครามโลก เขาบอกห้ามเข้านะผมก็จะอยู่ด้านนอกแล้วกันนะฮะ มีการยื่นขออนุรักษ์ไว้นะครับตั้งแต่ปี สองห้าหกสามนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นบริษัทที่ เขาเรียกว่าอะไรซ่อมบำรุงเหรอ บริษัท ซี บี Development Group นะครับ แล้วเสร็จ สิบห้า มิถุนายน สองห้าสี่เจ็ด นะครับ ว้าว นี่คือสะพานดำ สมัยสงครามโลกนะครับก็จะมีการทำลายจุดยุทธศาสตร์นั่นก็คือสะพานดำสะพานต่างๆนะครับอันนี้ก็มีการบูรณะสังขรณ์มาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ เหล็กยี่ห้อเดิมนะครับ นำเข้านำเข้า เหล็กนำเข้านะฮะ อันนี้เหมือนเดิมไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น คาโก้ นี่อันนี้เป็น บริษัทคาโก้ อังกฤษอ๋อ เหล็กนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ โอ้ ตามชื่อเลยฮะตามชื่อเลยนี่ฮะสมัยสงครามโลกนะครับตอนนั้นสมัยนั้นนี่ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย ประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ประมาณนี้ครับ ประเทศไทยยังไม่มี อุตสาหกรรมเหล็กนะครับ ก็เลยต้องนำเข้าเหล็กจากต่างประเทศนะครับจากที่ผม ทำการบ้านมานะก็เป็นอย่างนี้ฮะ แต่เหล็กเหล็กท่อนเนี้ยเหล็กท่อนเนี้ย จะจะจะคนละ คนละบริษัทกันนะครับ เห็นไหม เหล็กท่อนเนี้ยจะคนละบริษัทกับเมื่อกี้นะครับ เหล็กท่อนใหญ่จะมาจากอีกโรงงานหนึ่งนะครับ นี่อันนี้จะมาอีกโรงงานหนึ่ง ก็จากอังกฤษเหมือนกันนะครับเป็นอ่า Ford Fording Fording Camp Fording Camp Iron Steel England นะครับก็คืออังกฤษนะครับ Import มาจากอังกฤษนะครับมาจากสองบริษัทนะเท่าที่ผมเห็นนะ แต่ว่าในรายงานเขาบอกว่ามีอยู่สามบริษัทนะครับซึ่งบริษัทที่เข้ามา มาดูแล ปรับปรุงรอบสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าชื่อชื่อเขาจะมีตรงไหนนะครับ ต้องไปดูฮะ สำหรับ สะพานดำนี่นะครับ หลายท่าน รู้จักสะพานเหล็กเก่านะครับที่ขัวนวรัตน์นะครับ เมื่อก่อนนะสะพานเหล็กเก่าตรงนั้นน่ะที่ขัวนวรัตน์ที่เป็นสะพานดำนะครับ จะใช้ประจำการอยู่ที่ขัวนวรัตน์นะครับได้มีการย้าย ย้ายนะครับย้ายสะพานตรงนั้นไปที่ สะพานท่าปายนะครับก็คือสะพานประวัติศาสตร์ของปายนั่นเองนะครับย้ายจากสะพานนวรัตน์ที่เชียงใหม่นะครับไปไว้ที่ปายนะครับที่เราไปถ่ายรูปกันนั่นแหละฮะ สะพานประวัติศาสตร์ปายนั่นแหละฮะ นั่นคือสะพานจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับสะพานนวรัตน์ ที่เชียงใหม่นี่เองนะฮะ นี่ก็ยังคงเป็นฟอร์ดินแมนอยู่นะฮะ จากตรงนี้ที่ผมเดินดูนะครับผมไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอร่องรอยของกระสุนนะครับ จากการโจมตีของเครื่องบินนะครับที่ ที่ ที่เขาว่ามีรอยกระสุนนะครับสงสัยจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นสะพานดำที่บ้านสังขยอมนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะฮะโอเคฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานดำนะครับหัวเหล็กนะครับที่บ้านสังขยอมแล้วนะฮะ ผมมาดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับเราดูตรงนี้เลยนะฮะ ใช้เหล็กชนิดเดียวกันเลยนะครับในการสร้างนี่เลย Fording Fordingham Iron Steel อ๋อ มันอ่านว่า Fording เพราะตัวนี้อักษรจะชัดนะครับ นี่เป็นตัว G นะครับ ที่แรกผมนึกว่าเป็นตัว C นะครับ เป็นตัว G นะครับ Fordingham Iron Steel England อังกฤษนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คงเป็นบริษัทเดิมนะครับ ทาสีเสร็จนะครับ อันนี้คือเขามา มาทำนุบำรุงนะครับเนี่ยเห็นไหมทาสีเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าสี่เจ็ด มีการซ่อมบำรุงกันนะครับ ในการทาสีใหม่กับบริษัทนี้นะฮะ ก่อนที่จะปลดประจำการนะครับ อ่า เดี๋ยวเราข้ามเข้าไปดูข้างในนะครับ จะไปดูรอยกระสุนนะครับ จากเครื่องบินรบนะครับ เขาบอกว่าเครื่องบินสมัยสงครามโลก เอ้ย เครื่องบินสมัยสงครามโลกนะครับ นี่ไงรอยกระสุน นี่ไง ที่เขาเก็บรักษาไว้นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ชาวลำพูนมีการยื่นขอให้อนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อเป็น ประวัติศาสตร์นะครับ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยสะพานตรงนี้เคยโดนโจมตีนะครับ นี่ครับในสมัยสงครามโลกนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ มีการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ก็คือสะพานนี่แหละครับ โจมตีนะครับ เพราะว่า เขาทำไมถึงต้องโจมตี เพราะมันมันเป็นจุดเส้นทางลำเลียงนะครับ ในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่ากำลังสนับสนุนนะครับต่างๆนะครับ ผมจะขออนุญาตเดินไปแค่นี้นะครับ เพราะว่าไปของไหนนั้นคงจะอันตราย สำหรับผมนะครับ แล้วก็ คงจะเกิดดราม่าน่าดูนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เป็นแรงที่สอง แสดงว่าเขามาโจมตีรถไฟหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ที่ที่กำลังแล่นมาแน่นอนนะฮะ ผ่านในนี้เขาก็เลยยิงเข้ามาเลยนะฮะ ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับ ที่ เข้ามาถ่ายนะฮะ สำหรับ ของโบราณแบบนี้นะฮะ อ่า อ่าเห็นสะพานใหม่ตรงนู้นไหมครับ ตรงฝั่งโน้นครับ นั่นคือสะพานที่เขาทำใหม่นะครับ รับน้ำหนักได้มากกว่า แล้วก็รับน้ำหนักการสั่นสะเทือนเทคโนโลยีใหม่กว่านะครับ มีการทำคานอะไรหมุดยึดต่างๆที่ ที่คงทนและก็แน่นหนากว่านะครับ เพื่อรองรับ รางรถไฟในอนาคตนะครับ นะฮะตอนนี้เขาปลดระวางเลยนะครับ มีอยู่สองท่อนนะครับ ผมจะขึ้นไปท่อนนี้ไหมผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้มีรอยเด็กขึ้นไปเล่นเยอะแยะเลยนะฮะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมจะไปหา ร่องรอยกระสุนเพิ่มเติมครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับเหล็กที่ ประทับตาใหม่นะครับที่มันไม่ใช่สะพานตรงนั้นนะครับเป็นเหล็กจากบริษัทนี้ครับ เห็นไหม ไม่ชัดนะฮะ เอ็ม แปด อาร์ โอ เอ็ม บี Eblo Emblo Emblo นะครับ อันนี้เป็นของอะไรอะ Norman อะไรสักอย่างเนี่ยอ๋อข้างบนนะครับข้างบนนั่น เดี๋ยวผมจะจะซูมเข้าไปให้ดูนี่ฮะ Dorman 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 Long Emblo นะครับ อันนี้มาจากประเทศอะไรนี่ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆแล้วคือ บริษัทเนี้ย นำเข้า เหล็กจากบริษัทนี้มานะครับซึ่งสะพานที่สะพานที่หนึ่งเนี่ยไม่มีนะครับบริษัทนี้ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นการซ่อมแซมนะครับบริษัทที่สามนะครับที่เข้ามาซ่อมแซมนะครับ สะพานนี้เพราะว่าผมดูใน เพราะว่าผมดูใน ในข้อมูลเบื้องต้นที่ผมดูมาก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ชื่อชื่อที่การใช้เหล็กอันเนี้ย มันไปปรากฏที่สะพานที่ ที่ ที่อื่นด้วยนะครับที่มีการเส้นทางลำเลียงด้วยนะครับ ชื่อซึ่งชื่อบริษัทเนี้ย ไปปรากฏนะครับ ที่สะพานเส้นอื่นด้วยนะครับ น่าจะเป็นการซ่อมแซมครั้งที่สามนะครับ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้นะครับ ยังมีหลักฐานไม่แน่ชัดครับมีแต่นักวิชาการออกมาพูดกันครับว่าน่าจะประมาณ ปี สองพันสี่ร้อย ห้าสิบเก้า สี่ร้อยหกสิบ นะครับประมาณเนี้ยฮะ ไม่เกินหกสิบห้านะครับสำหรับสะพาน ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับเพราะว่าเรานับจากขุนตาลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อที่ขุนตาลนะครับเพื่อเราไปดูว่าเออมันจะเหมือนที่เขาว่าไหมว่า ว่าทำไว้ตั้งแต่ สร้างเสร็จเมื่อสองสี่หกศูนย์นะครับที่ขุนตาล แต่จริงๆเขาบอกว่าสองสี่ห้าเก้าเสร็จแล้วนะครับ สำหรับหมุดสุดท้ายที่สันปะข่อยนะครับที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับเขาระบุไว้ว่า ปีสอง สองสี่ หกห้านะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ขุนตาลนะครับสะพานขาวนะครับแล้วก็มาที่สะพานเหล็กอีกสองอันแล้วก็สถานีรถไฟลำพูนเนี่ยคือมันสร้างทีเดียวกันเลยนะครับไม่เกินสองสี่หกห้าแน่นอนนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ สะพานขาวนะครับต่อจากนี้นะครับ ไปที่สะพานขาวแล้วก็จะขึ้นไปที่ ถ้ำขุนตาลนะครับจุดกำเนิดตั้งแต่ลำพูนนะครับตั้งแต่ดอยขุนตาล แล้วก็จะเป็นการตาม รอยประวัติสะพานต่างๆ ของรถไฟนะครับ ของลำพูนนะฮะโอเคฮะ สะพานขาว ทาชมพูนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ด้านใน ลุงมีตำนานเนี่ยก็ที่เนี่ยสะพานนี่มีตำนานก็ อียามีตำนานด้วยไปดูตำนานเรามาดูตำนานกัน แต่ว่าไปซื้อแล้วป่ะเลขแปดซ้อหากับเลขแปดอย่างเดียว <laughs> อันนี้คือตำนานนะครับพระเจ้าพระองค์เจ้า บุรฉัตรชัยยากรบิดาแห่งกิจการรถไฟ ยุคใหม่ นะ อุโมงค์ขุนตาลนะครับนี่เลย เริ่มดำเนินการก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าพศสองสี่ห้าศูนย์ อ๋อเห็นไหมว่าเสร็จเสร็จ สองสี่หกหนึ่งนะครับใช้เวลา สิบเอ็ดปีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับที่อุโมงค์ขุนตาล อ้าวแล้วนี่แหละฮะนี่นะสะพานดำนี่ฮะ อันนี้ที่ไหนสะพานดำลำปาง อ๋อสะพานดำลำพูนมีครับปะ ส่วนสะพานขาวทาชมพูก็หลังจากที่ขุนตาลเสร็จนะครับก็สองสี่หกสองนะครับ เป็นช่วงที่ สงครามโลกวัสดุที่ใช้ก่อสร้างจึงหาได้ในประเทศไทยเท่านั้นอ๋อ ตอนนั้นนี่สงครามโลกนะครับก็เลยไม่มี วัสดุก่อสร้างก็ใช้ในประเทศไทยเท่านั้น รับน้ำหนักได้สิบห้าตันนะครับ ก้าวข้ามช่วงสงครามโลก ยังคงใช้งานได้จนถึงปัจจุบัน อ๋อโอเคฮะนี่คือสะพานขาวท่าชมพู่ เอา มาเราจะเดินข้ามสะพานกัน สะพานขาวท่าชมพูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับเนี่ย ลองมาแวะชมกันได้นะครับแต่ผมจะมาดู ป้ายที่เขาขึ้น ว่า ทำเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ความยาว ของสะพานข้ามลำน้ำนี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ เมตรนะครับ สร้างเมื่อ สองสี่หกสอง นะครับ สองสี่หกสอง นะครับ เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับนั่นก็คือ หลังจากที่สร้าง ขุนตาลเสร็จนะครับแต่เขาบอกว่า สองสี่หกหนึ่งนะครับที่สร้างขุนขุนขุนตาลเสร็จแต่ว่าข่าวจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าสร้างเสร็จจริงๆเนี่ยเมื่อปี สอง สองสี่ห้าเก้านะครับ ก็จะเร็วไปหน่อยนะครับจะเร็วไปอีกประมาณสองปีนะครับ แล้วก็ที่สันปะคอยเชียงใหม่เนี่ยจะเสร็จประมาณ สองสี่หกห้านะครับใช้เวลาอีกสี่ปีนะครับในการสร้าง นะครับถึงจะเชื่อมเสร็จกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคร่าวๆได้ว่า ห่วงเวลาในการสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ผมพาข้าม สะพานขาวไปก่อนนะฮะเนี่ยเดิน เดินลำบากหน่อยครับวันนี้ผมใส่รองเท้า safety นะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะครับตอนนี้กัดซัน แล้วก็ฝั่งนู้น เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นฝายทดน้ำนะครับฝายกั้นน้ำ ตรงนี้ก็สนามกอล์ฟเหมือนกันเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟตรงนู้นนะครับไปนั่งกินกาแฟกันขอพักก่อนนะครับพอดีขี่รถเครื่องมารู้สึกจะยาวเหมือนกัน เออ ไม่ได้ขี่นานแล้วครับเลยรู้สึกว่า มันมันนานจังวะ <laughs> เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้สิบห้าตันนะครับจากที่ผมไปอ่าน ประวัติของสะพานขาวทาชมพูมานะครับ สร้างในสมัยสงครามโลกพอดีนะครับเป็นยุคของสงครามโลกพอดีฮะ เออ เขาบอกว่าขาดแคลนนะครับ ขาดแคลนวัตถุดิบนะครับ คือวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันขาดมันขาดแคลนนะครับแต่ว่า มันขาดแคลนยังไงนะครับผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า เหล็กที่ใช้เนี่ย นำเข้ามาจากโรงเหล็กของประเทศอังกฤษนะครับเพราะว่า เขามีการประทับตานะครับ แสดงว่านำนำนำเข้าวัสดุบางอย่างได้ครับแล้วก็บางอย่างก็อาจจะไม่ได้นะครับเลยต้องหาวัสดุที่ ที่ใช้เองนะครับในประเทศนะครับ ถึงแล้วฮะร้านกาแฟเราเดินตรงนี้ไปก็ถึงเลยนะฮะ กินกาแฟสักแก้วนะฮะผมปวดฉี่ด้วย นี่เลย ร้านกาแฟที่อยู่สุดสะพานนะครับเขาเรียกว่าร้านสุดสะพาน พอดีนะฮะ ผมมาคนเดียวนะจริงๆไปชวนพี่ประมวลเลยครับแต่ว่าพี่ประมวลได้เฝ้าร้านนะครับก็เลยไม่ได้มาแล้วผมว่างวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมส่งของเสร็จแล้วนะครับนี่ครับร้านสุดสะพานเดี๋ยวเราขึ้นไปกินกาแฟกัน อ่ะกาแฟสักแก้วหนึ่งมอคค่านะครับอ่ะห้าสิบบาท เชียสกับวิวนะฮะ อืม เอานะครับตอนนี้เราจะขึ้นไปที่อุโมงค์ขุนตาลแล้วนะครับสามร้อยเมตรแยกตรงนี้เลยนะฮะ สถานีรถไฟขุนตาลแล้วนะครับเราดูซ้ายดูขวารถไฟมาอย่าง นะครับข้ามทางรถไฟเลยนะ อุโมงค์อยู่ตรงนู้นนะครับผมก็จะเลาะลัดเลาะป่าลมหนาวไปตรงนี้นะฮะ ด้านหลังไปที่อุโมงค์เลยนะฮะ นี่เลยกรุบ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  เราก็จะมาถึงสะพานแล้วนะฮะ นี่ อ่ะตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ำขุนตาลนะครับ ลุงรถไฟมากี่โมงครับ
เวลาก็ ห้า
สี่โมงห้าสิบ ลุงเดี๋ยวก่อน อ่า แต่ก่อนสมัยก่อนนะเปิ้นเปิ้นเปิ้นเอาเจ้าบ้านอ่าบ้านผาด่านนี่กะเอามาขุดเนี่ย
บ้านไหนยังมั่วลูก
บ่ฮู้ตัวเองเนาะว่าบ้านไหน แม่นเพราะว่าเพราะว่าอันแต่ก่อนเนี่ยผมเคยมีคนเล่าผมฟังนะ ว่าเจ้าบ้านผาด่านอ่ะโดนเกณฑ์มาที่นี่ แล้วก็มันตายนักเกิน เปิ้น
สายนักสายนักอ่ะ
เออตายนักแต่เนาะเออแล้วมันตายนักเกินก็เลย
คนขุดคนใจแห้ง
แม่นครับก็เลยก็เลยมีการยกเว้นเกณฑ์ทหารบ้านเจ้าบ้านผาด่าน
ประวัติมีนะหรือว่าประวัติ
ก็น่าไล่ไปอ่านไหนมันมีไหนเนี่ย
ส่วนมันมีในแค่เป็นพิษหมดอ่ะ
อ๋อปิดไปแล้ว
มีป้าย
อ๋อเพราะมีคนเล่าให้ผมฟังว่าโอ้บ้านตังผาด่านขอลงมาคุดอันนี้เขาโดนเกณฑ์ลงมาไอ้เนาะตายกันไม่หักไอ้เนาะ
มี
อ๋อ
บ้านนี่เป็นมาสร้าง
อ๋อครับอ๋อนั่นเปิ่นเปิ่นมาสร้างตรงหันเลยเนาะ
เป็นสร้าง
ลุงแล้วมีตำนานอย่างจะเล่าให้ผมฟังเหรอมีเหรอมีตำนานในห้อง ไปจ้างว่าบะมีอย่างเลยเนาะบะมีอย่างเลย
พวกแต่คนนี้ได้ตรงคนเชียงใหม่
อ๋อคนเชียงใหม่แล้วก็มามามาแยกกันอยู่นี่เนาะ
บรรยากาศนี่ก็มีครอบครัวที่นี่
อ๋อ เอ้ยผมก็ได้ตำนานเนี่ยมาหาในบาได้เลยตำนานเนี่ย เออเอาขอบคุณครับลุงครับครับผมเออ
ทางนี้คนเก่าแก่เดี๋ยวนี้
โซ่ฮะ ประวัติปิดนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็รู้มาแค่นี้ประมาณนี้ <laughs> พงตานสักการะก่อนสาธุ เจ้าพ่อขุนตาล ลูกมาเอวหาเนื้อ ผมกำลังตามหาประวัติศาสตร์ รถไฟอันนี้ครับเห็นไหมข้างบนนี่เขียนว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าตาม ตามที่เขาเล่ากันมานะครับว่าจริงๆแล้วมันเสร็จตั้งแต่สองสี่ห้าเก้าแล้วครับ แต่ก็มาเสร็จสมบูรณ์เลยเนี่ยสองสี่หกหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อลงไปที่สะพานขาวนี่เสร็จอยู่ที่สองสี่หกสองนะครับ ประมาณนี้ ที่แรกว่าผมจะเดินข้ามเข้าไปข้างในนู่นแต่ผมกลัวครับก็เลยไม่เดินละนะฮะเอาให้เห็นแค่นี้พอนะฮะต้นกำเนิดนะฮะ โอเค สักการะ นะครับรำลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปด้วยนะครับสำหรับ ใครที่โดนเกณฑ์นะครับมา ขุด ถ้ำตรงนี้นะครับ สักการะรำลึกถึงทุกท่านครับ ครับฮะ ตรงนี้เป็นเส้นแบ่งเขตนะครับลำพูนกับลำปาง
เนี่ยป้ายป้ายสีม่วง
ป้ายสีม่วงนี่นะเส้นแบ่งเขตลำพูนกับลำปางแล้วบ่อน้ำนี่ลำพูน
น้ำลำปางกันก็น้ำลำพูน
อันนี้บ่อน้ำลำปางนะครับกับลำพูน แบ่งกันตรงนี้เลยนะครับแบ่งเขตตรงนี้เลย แสดงว่าอุโมงค์นี่ก็ยังเป็นเขตลำปางสิครับอย่างนั้น
ฝั่งขนู้นครับลำปาง ฝั่งอันนี้ลำพูน
อ๋อ เออ
แบ่งกันกลางกลางอุโมงค์
อ๋อแบ่งกันกลางอุโมงค์แต่ว่าบ่อแต่บ่อแต่บ่อน้ำนี่แยกกันละ
ปากทางเข้าเป็นลำปาง
อ่ะ
ถ้าขึ้นกรุงเทพนะเอ้ยถ้าขึ้นเชียงใหม่นะ
ครับ
ฝั่งนี้เป็นของลำเอ่อ มันบ่อน้ำมันอยู่อย่างนี้มันก็ต้อง น่าจะเป็นของลำปางเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าว่าเคนแดนใช่ไหม
ฝั่งนี้ อ่าใช่ใช่
ใช่เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าว่าถ้าอย่างเงี้ยก็อุโมงค์ก็เป็นของลำปางไปละ
ของลำปาง
เออ แต่ว่าเทือกเขาเทือกเขาอะไรพวกเนี้ยเป็นของลำพูน
เพราะว่าทาง เทือกเขา ของลำพูน
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ตามหาประวัติศาสตร์นะครับเส้นทาง สายรถไฟลำพูนนะครับ สะพานดำสองจุดสะพานขาวหนึ่งจุดแล้วก็ถ้ำขุนตาลนะครับ ก็จะได้เข้าใจประวัติศาสตร์มากขึ้นนะครับว่าทำไมเขาถึงมาโจมตี เส้นทางลำเลียงรถไฟนะฮะหวังว่าทุกท่านจะดูด้วยรอยยิ้มนะครับแล้วก็ได้อะไรไม่มากก็น้อยฮะสวัสดีครับ